สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมเอาซีรีส์ที่ค่อนข้างใหญ่มาพูดคุยให้ฟังเลยนะครับผมเป็นซีรีส์ที่มีชื่อภาษาญี่ปุ่นที่ผมจะขอเรียกชื่อในคลิปนี้เนาะว่า Gladial Beast ครับผมซึ่ง Gladial Beast นะครับชื่อมันก็จะไปละม้ายคล้ายกับของทางภาษาอังกฤษนะถ้าภาษาอังกฤษชื่อเต็มยศเลยก็จะเป็น Gladiator Beast นั่นเองครับซึ่งก็มีความเป็น Beast เหมือนกันนะครับแล้วก็ความเป็น Gladial Gladiator อะไรพวกนี้นะครับก็จะสื่อถึงความเป็นแบบนักสู้มีการใช้อาวุธในการฟาดฟันนู่นนี่นั่นนะครับโดยที่ว่าพวกมันเองเนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีบทบาทอยู่ในของอย่างภาค Arc ไฟว์เนี่ยนะครับมีการปรากฏตัวเป็นหลักเลยเนาะคนที่ใช้ไอตัวนี้นะครับ Battle Beast ครับผม <laughs> ซึ่งแบบตัวละครก็มีความเป็น Beast อยู่พอสมควรนะ และความน่าสนใจก็คือว่าภาค Arc ไฟว์เนี่ยมันเล่นกับเรื่องของการ์ดใน Extra Deck ที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ แล้วซีรีส์เนี้ยก็เป็นซีรีส์ที่เล่นกับเรื่องของ Monster Fusion กันเป็นหลัก แต่ว่าหลังจากภาค Arc ไฟว์เนี่ยก็มีการ์ดอัปเดตอยู่มาเรื่อยๆเนาะก็จะมีเป็นพวก Monster Link อะไรพวกนี้ด้วยนะครับและแน่นอนว่าด้วยความเป็นซีรีส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมจำนวนการ์ดของซีรีส์รวมๆผมว่าประมาณสักครึ่งร้อยได้นะครับเออเพราะฉะนั้นจำนวนที่เยอะขนาดนี้ก็จำเป็นต้องแบ่ง part นะครับ part นี้เนี่ยเอาเป็น Monster Effect ก่อนนะครับ Monster Effect เนี่ยเท่าที่ผมดูเนาะมี Monster ธรรมดาหนึ่งตัวครับผมรวมๆกันในคลิปนี้ก็จะมี Monster ราวๆยี่สิบสามตัวครับเป็นตัวติดชื่อ Gladial Beast โดยตรงนะครับผมและเดี๋ยว part สองค่อยมา Monster ในแบบว่า Extra Deck อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก Monster ที่เป็นมีเอฟเฟกต์การพูดถึงไอ้พวก Gladial Beast เหล่านี้ด้วยโดยก่อนจะเข้า Monster รายตัวนะครับผมมีเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าพวกมันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เป็นเอกลักษณ์เลยสองอย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งคือพวกมันเนี่ยจะมีการพูดถึงว่าถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หรือก็คือเป็นตัวซีรีส์ของพวกมันเนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญด้วยเงื่อนไขเนี้ยมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ที่ได้สำแดงเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นออกมานะครับแต่ละตัวก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยแตกต่างกันออกไปเออเรียกว่าการแสดงผลหลังจากที่มันถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยซีรีส์ของพวกมันเนี้ยก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะอธิบายในแต่ละใบท่านผู้ชมก็จะได้ยินประโยคนี้บ่อยหน่อยนะครับกับการที่บอกว่าถ้าไอตัวนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของตัว Gladial Beast ได้เมื่อไหร่ก็จะเป็นจุดๆๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นประโยคประมาณนี้และอีกอันหนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าแทบจะเหมือนกันทุกตัวเลยคือยี่สิบสามใบในคลิปนี้นะครับก็มีเอฟเฟกต์เนี้ยแถวๆยี่สิบใบได้คือเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมจะใช้คำว่าเป็นเอฟเฟกต์ร่วมนะครับเอฟเฟกต์ร่วมก็คือว่าไอ้พวก Monster Effect Gladial Beast เหล่านี้ถ้าเกิดว่ามันมีการต่อสู้ปุ๊บเนี่ยครับจบ Battle Phase นั้นแล้วนะเราสามารถที่จะเอาตัวมันกลับเข้าไปใน deck เสร็จแล้วเราจะอัญเชิญตัว Gladial Beast ตัวอื่นนะครับกล่าวคือก็คือไม่ใช่ตัวชื่อการ์ดของมันนะเอา Gladial Beast ตัวอื่นหนึ่งตัวนั้นจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ของเราแทนครับซึ่งกลไกเนี้ยนะครับมันก็น่าจะเอาไว้เล่นกับพวกการฟิวชั่นที่สามารถพลิกแพลงได้ การที่ว่าเฮ้ยเราต้องการวัตถุดิบแบบนี้นะเราก็สลับตัว Gladio Beast ตัวอื่นลงมาบน field แบบนี้หรือไม่ก็เป็นการอัญเชิญพวกตัวเลเวลสูงทั้งหลายอย่างนี้นะครับก็สามารถเอามาเล่นในลักษณะนี้ได้เช่นกันครับคือแบบเอาตัวเลเวลสามกลับเข้าไปใน deck อย่างนี้นะครับเมื่อเข้าเงื่อนไขเนาะเสร็จแล้วเอาตัวเลเวลเจ็ดเลเวลแปดอย่างเงี้ยลงมาบน field ก็เป็นวิธีการเล่นแนวๆนั้นได้เหมือนกันก่อนนึกภาพนะครับน่าจะมีการอัญเชิญแบบพิเศษกันช่ำๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนาะซึ่งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมพูดไว้ตรงนี้นะครับแล้วให้เข้าใจว่าแทบทุกตัวมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้กันแล้วกันนะถ้าตัวไหนไม่มีเอฟเฟกต์ร่วมตัวนี้เดี๋ยวผมจะ remark ไว้ให้ในแต่ละตัวอีกทีหนึ่งกันแล้วกันเนาะซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับคลิปนี้เราไปรู้จัก ยี่สิบสาม Monster Gladio Beast กันเลยครับว่าจะมีตัวอะไรและเอฟเฟกต์น่าเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับเริ่มที่ตัวแรก Gladio Beast Gistel ครับ Gladio Beast Gistel เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมสามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งคือการเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Gladio Beast หนึ่งตัวที่อยู่บนมือกับการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือเช่นกันนะครับผมโชว์การ์ดสองใบนี้ให้ฝ่ายหนึ่งดูเสร็จแล้วก็อัญเชิญไอ้สองตัวนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญเรียกพวกพ้องลงไปบน field พร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้นะถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladio Beast พออัญเชิญเสร็จแล้วปุ๊บเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Gladio หนึ่งใบจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือซึ่งเอฟเฟกต์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อตัว Gistel ถูกอัญเชิญแบบพิเศษนะครับใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Gladio Beast Sagittari ครับ Gladio Beast Sagittari เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladio Beast นะครับพออัญเชิญเสร็จแล้วตามนี้นะครับผมเลือกการ์ดติดชื่อ Gladio Beast หนึ่งใบจากบนมือทิ้งลงสุสานแล้วก็จั่วการ์ดจาก deck สองใบครับและการ์ดใบต่อมา Gladio Beast Samnite ครับผม Gladio Beast Samnite เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์แรกของมันเลยคือถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladio Beast ซึ่งตัวของมันที่ถูกอัญเชิญลงมาด้วยเงื่อนไขนี้แล้วก็อยู่บน field แล้วมีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายและสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งลงสุสานไปได้เมื่อไหร่นะเราจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ Gladio Beast หนึ่งใบจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Gladio Beast Trakes ครับผม Gladio Beast Trakes เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่ง พันสี่ร้อย ป้องกัน สี่ร้อย ครับแหมมีพวกนกมีพวกสัตว์ป่าแล้วก็มีปลาด้วย และเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast ตัวของมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ละม้ายคล้ายเมื่อกี้คือถ้าเกิดว่ามันอยู่บน field ด้วยเงื่อนไขนี้ปุ๊บเวลาที่มันต่อสู้แล้วก็จบ Battle Phase ไปนะเราสามารถเอามันกลับเข้าไปใน deck แต่ว่าจะไม่ใช่การอัญเชิญพวกพ้องแล้วพอเอากลับเข้า deck เสร็จเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับซึ่งหลายๆตัวที่มันมีการเขียนว่าถ้าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast อย่างนี้เนาะซึ่งพวกมันเองก็จะมีเอฟเฟกต์การโยงถึงกันแบบนี้แหละครับที่ว่าหลายๆตัวที่บอกไปแล้วว่าถ้า Battle Phase ไหนมันสู้และ Battle Phase นั้นจบปุ๊บมันเอากลับเข้าไปใน deck อัญเชิญอีกตัวหนึ่งมาแล้วไอ้ตัวที่ถูกอัญเชิญลงมานั้นนะครับมันก็จะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ที่เข้าเงื่อนไขนี้ได้เนาะว่าพอมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยตัว Gladial Beast ตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสามารถสำแดงพลังของมันได้ค่อนข้างเต็มที่นะเอออันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์การโยงถึงกันที่ค่อนข้างจะแบบเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้เลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Gladial Beast Mumiro ครับ Gladial Beast Mumiro เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวลสามพลังโจมตีแปดร้อยป้องกันสี่ร้อยการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์แรกของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast นะครับเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวทำลายทิ้งไปได้เลยครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Gladial Beast Letiari ครับผม Gladial Beast Letiari เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน แปดร้อย ครับและการ์ดใบนี้ก็ยังไม่ทิ้งลายนะครับคือถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast เมื่อไหร่นะครับพออัญเชิญสำเร็จแล้วเลือกการ์ดในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งใบ remove ออกจากเกมและการ์ดใบต่อมามามาแวะการ์ดเหลืองกันหน่อยหนึ่งนะครับผมมอนสเตอร์ธรรมดาเพียงตัวเดียวของคลิปนี้นะครับ Gladial Beast Undown ครับผม Gladial Beast Undown เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหทรงพลังจริงๆนะครับพี่หมีแบบว่าพลังโจมตีเยอะพลังป้องกันก็สูงนะซึ่งเป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับก็จะมีแค่ text card เขียนอธิบายไว้น่ารักน่ารักนะครับคือมันมีพละกำลังอันมหาศาลที่สามารถไล่ต้อนศัตรูได้เป็นมอนสเตอร์หมีที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงส่งด้วยความเร็วของมันนั้นสามารถที่จะใช้หมัดของมันโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วและรุนแรงว่ากันว่าถ้ามันใช้หมัดที่ภาคภูมิใจนั้นต่อยไปยังศัตรูไม่มีศัตรูไหนที่ไม่ล้มลงไปกับพื้นเลยนี่หมัดทรงพลังนะครับผมแต่การ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Gladial Beast Artrix ครับผม Gladial Beast Artrix เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลสี่พลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast ได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งตัวที่ไม่ใช่ตัวนี้ซะเองนะครับเลือกจากใน deck หรือจากใน Extra Deck ก็ได้ครับผมมอนสเตอร์ตัวที่เลือกนี้ส่งลงไปสุสานนะครับแล้วจนกว่าจะจบ End Phase นั้นเนี่ย การ์ดใบนี้จะไปมีเลเวลเท่ากับมอนสเตอร์ตัวที่ถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์เมื่อครู่นี้ครับ แล้วการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้นด้วยครับผมนี่เป็นสายก๊อปปี้ก๊อปแค่ชื่อกับเลเวลนะครับผมไม่ได้ก๊อปพลังโจมตี ไม่ได้ก๊อปพลังป้องกันอะไรพวกนี้นะ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Equity ครับผม Gladial Beast Equity เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้ถ้าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast สำเร็จเมื่อไหร่นะครับผมเลือกการ์ดติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งใบจากในสุสานของเราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Secutor ครับ Gladial Beast Secutor เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวลสี่พลังโจมตี สี่ร้อย ป้องกัน สามร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast ได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเวลาที่มันมีการ battle นะครับผมจบ Battle Phase เสร็จแล้ว เราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast สอง ตัวอัญเชิญจาก deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ นี่ไอตัวนี้อัญเชิญได้ สอง ตัว แต่ก็ต้องย้ำอีกว่าไม่ใช่ตัวมันเองนะ ต้องเป็นตัวอื่นนะครับผม และการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Darius ครับผม Gladial Beast Darius เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน สามร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมี สอง อย่างเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast นะครับเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หนึ่ง ตัวจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยเอฟเฟกต์ของตัวมันก็จะไร้ผลนะครับถ้ามาทรงนี้ก็หมายความว่าไอ้พวกที่บอกว่าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของ Gladial Beast ปุ๊บถ้าถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์ของตัว Darius อย่างเงี้ยเอฟเฟกต์ก็อาจจะเป็นหมันได้นะครับซึ่งถามว่าเหมาะกับตัวไหน ผมว่าเหมาะกับการอัญเชิญอันดาวครับผมไอตัวที่เป็นหมีพลังโจมตีพันเก้านะครับซึ่งอันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแคร์แล้วนะครับว่าเอฟเฟกต์ของมันจะหายไปไหนเพราะมันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอยู่แล้วเนาะและทีนี้การ์ดใบนี้นะเมื่อมันอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวนั้นลงมาบน field นะครับผมถ้าไอตัวเนี้ยมันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ไอมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้ก็จะต้องกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast T Gale ครับผม Gladial Beast T Gale เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมมันไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นได้ แล้วถ้าตัวของมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast ได้สำเร็จ เราจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งใบที่อยู่บนมือของเรา เอาการ์ดใบนั้นทิ้งลงสุสานไป แล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับ และการ์ดใบต่อมา Gladial Beast D Kaeli ครับผม Gladial Beast D Kaeli เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยตัวของมันก็จะมีเอฟเฟกต์ติดตัวด้วยการที่ว่า หนึ่ง Battle Phase มันจะสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Gladial Beast Bestrovi ครับผม Gladial Beast Bestrovi เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือเมื่อถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของตัว Gladial Beast นะครับเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field หนึ่งใบทำลายทิ้งไปครับผมและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Hoplomus ครับผม Gladial Beast Hoplomus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลสี่พลังโจมตี เจ็ดร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของตัว Gladial Beast เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยตัวของมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังป้องกันตั้งต้น สองพันสี่ร้อย นะครับก็อัพมานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Raquel ครับผม Gladial Beast Raquel เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน สี่ร้อย การ์ดใบนี้ถ้าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของตัว Gladial Beast เมื่อไหร่นะครับตัวของมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีตั้งต้น สองพันหนึ่งร้อย ครับก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับแต่นี่เป็นเวอร์ชันพลังโจมตีและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Ranista ครับผม Gladial Beast Ranista เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์หลักของมันก็จะเป็นเมื่อถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของ Gladial Beast สำเร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้น remove ออกจากเกมเสร็จแล้วจนกว่าจะจบ end phase การ์ดใบนี้นะครับก็จะไปมีชื่อชื่อเดียวกับมอนสเตอร์ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมไปเมื่อครู่ครับและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Spaltic ครับผม Gladial Beast Spaltic เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวลห้าพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับซึ่งตอนแรกที่บอกเนาะมีปลาก็แบบเซอร์ไพรส์แล้วนะครับแล้วก็คราวนี้แม่งมีไดโนเสาร์เลยนะการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของตัวมันก็คือว่าถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์สวมใส่ของ Gladial Beast จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบครับผมซึ่งการ์ดเวทมนต์สวมใส่ของซีรีส์ Gladial Beast นะครับมันจะมีลักษณะพิเศษนิดนึงด้วยการเขียนคำว่าเหมือนเป็นอาวุธต่อสู้ซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Battle อย่างเงี้ยเนาะก็สมแล้วนะครับที่ซีรีส์ของพวกมันเนี่ยเป็นซีรีส์นักรบโดยสมบูรณ์นี้นี่เองครับแล้วพูดถึงตัวของ Spaltix ตัวนี้นะครับผมแม้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์การพูดถึงว่าเนี่ยอัญเชิญแบบพิเศษลงมาแล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ขึ้นมาอย่างนี้เนาะแต่ตัวของมันนะครับมีเงื่อนไขกำกับว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็น Gladial Beast Hoplomus นั่นเองครับซึ่งก็เป็นไอตัวก่อนหน้านี้ที่เล่าไปแล้วนะครับตัวนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ว่าด้วยเรื่องแบบนี้นี่แหละครับอัญเชิญแบบพิเศษตัว Gladial Beast หลังที่ว่ามันจบ Battle Phase ไปแล้วตัวของมันกลับเข้า deck ก็อัญเชิญไอตัวเนี้ยลงไปบน field เพื่อที่ว่าเอ้ยจะได้เข้าเงื่อนไขว่าตัวของมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษแล้วนะมันถึงจะใช้งานเอฟเฟกต์ได้ด้วยตามเงื่อนไขนี้นั่นเองครับซึ่งก็ดีใจนะครับที่ไอตัว Spaltix ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เลเวลห้าสักทีหนึ่งนะครับและเดี๋ยวมีเลเวลห้าอีกตัวหนึ่งครับผมตัวนี้ Gladial Beast Noxious ครับผม Gladial Beast Noxious เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบสัตว์เลเวลห้าพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ เลเวลห้าแบบใดวะเนี่ยนะ โดยเอฟเฟกต์หลักของไอ้ตัวนี้ก็มี สอง อย่างเลยนะครับผม เอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะ คือถ้าเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีโดยตรง เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เอาการโจมตีโดยตรงนั้นของอีกฝ่ายพุ่งเป้ามาเป็นการโจมตีใส่มอนสเตอร์ตัวนี้แทนครับ แล้วการ์ดใบนี้ก็จะไม่ถูกทำลายในการต่อสู้ด้วย ก็เรียกว่าถ้าอัญเชิญให้ปลอดภัยหน่อย ก็คืออัญเชิญลงไปตั้งป้องกันนะครับ จะได้อยู่รอดบน field และเราก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะ และเอฟเฟกต์ที่สองถ้าเกิดว่าตัวของมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast เมื่ออัญเชิญแบบพิเศษเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงไปสุสานครับผม และการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Alexander ครับผม Gladial Beast Alexander เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หกร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field นะตัวของมันจะไม่รับผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ครับแล้วตัวของมันเองก็เป็นมอนสเตอร์ที่ถูกเงื่อนไข และตัวของมันนะครับผมจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ด้วยเอฟเฟกต์ของตัว Gladial Beast d c a r y นั่นเองนะครับก็คือไอตัวก่อนหน้านี้เนาะและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Vespasius ครับผม Gladial Beast Vespasius เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่ามังกรทะเลเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน ศูนย์ การ์ดใบนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์หลักอยู่ สอง อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ Gladial Beast ของเรามีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้า damage step ใดๆเราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast และตราบใดที่มันยังอยู่บน field นะครับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ครับผมซึ่งถ้าที่ดูแล้วเมื่อกี้ก็นับว่าอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของตัวมันเองก็น่าจะนับนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast ตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับไม่มีคำว่าตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันก็สอดรับมากับเอฟเฟกต์ที่สองได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเชียวครับและการ์ดใบต่อมา Gladial Beast Octavius ครับ Gladial Beast Octavius เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ปีกเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของตัวติดชื่อ Gladial Beast นะพออัญเชิญสำเร็จเสร็จแล้วเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เซตอยู่บน field หนึ่งใบทำลายทิ้งไปครับผมและตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เอฟเฟกต์ร่วมมีฉีกไปนิดนึงนั่นก็คือเมื่อการ์ดใบนี้มีการ battle นะครับผมจบ Battle Phase ของ turn นั้นเมื่อไหร่ให้เราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบหรือไม่ก็เอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปใน deck ครับผมซึ่งทิ้งหนึ่งใบก็ไม่เลวนะ <laughs> ให้ตัวเก่งๆเนี่ยมันอยู่บน field ได้ก็น่าจะโอเคครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับ Gladial Beast Augustor ครับผม Gladial Beast Augustor เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน ห หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันอย่างที่หนึ่งเลยคือถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast ได้สำเร็จนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Gladial Beast หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field โดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะครับในช่วง End Phase นะมันจะต้องกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับและสุดท้ายก็เป็นเอฟเฟกร่วมเหมือนกันนะครับขนาดตัวเลเวลแปดยังมีเลยนะครับว่าตัวของมันเองก็สู้เสร็จปุ๊บจบ Battle Phase ปั๊บกลับเข้าไปใน deck แล้วก็อัญเชิญตัว Gladial Beast ตัวอื่นอย่างนี้นะครับลงมาบน field หมดไปนะครับผมสำหรับ ยี่สิบสาม Monster Gladial Beast นะครับซึ่งเอฟเฟกของมันเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเอฟเฟกที่บอกเป็นเอฟเฟกร่วมครับมันค่อนข้างจะแบบเห็นภาพการแวะเวียนนะครับผมสำหรับมอนสเตอร์ไอพวก Gladial Beast นี้อยู่บน field เสร็จแล้วสู้เสร็จกลับเข้า deck แล้วเอาตัวใหม่มาตัวใหม่ลงมาเสร็จปุ๊บสู้เสร็จมันก็อาจจะกลับเข้าไปใน deck อีกเออเรียกว่าเป็นมอนสเตอร์ที่น่าจะได้ออกโรงกันเยอะนะครับในการเล่นครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะใครเคยเล่นนะครับผมมีไอเดียอะไรยังไงเอาไว้เล่นกับไอพวก Gladial Beast เหล่านี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับและเดี๋ยวอันต่อไปก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck กันบ้างแล้วนะครับมาดูกันว่าตัวของพวกมันจะทรงพลังขนาดไหนหวังว่าจะไม่เจอเอฟเฟกที่ว่าแบบต่อสู้เสร็จแล้วจบ turn นั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck อะไรเงี้ยนะโอ้โหทำเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าจะมีวิธีการเล่นที่ unique แล้วก็น่าจะต้องใช้ฝีมือเยอะเกินกว่าที่คิดไว้ครับอ่ะอันนี้มโนไว้ก่อนแต่ก็แอบคิดไว้ว่าไม่น่าจะใช่อย่างที่บอกก็เอาไว้เจาะแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันใน part หน้ากันแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ